สวัสดีค่ะ ป้าแมวอยู่สยามไอบี แยกเทพารักษ์นะคะ ติดกับโรงเอ่อโรงงานบริษัทซีเกตค่ะ วันนี้ป้าคลิปนี้ป้าก็พามาดูใหม่ล่าสุด Honda Scoopy Club สิบสอง หรือ สิบสอง นี่นะคะแคลบขับนี่แหละ มันผิดพลาดอะไรไม่ผิดพลาดเนาะป้าพูดถูก สีนี้จะเป็นสี <laughs> อะไร ก็สกอปป้าไง <laughs> ก็สกอปป้าไง Club Twelve อ่ะมันก็ไม่ผิดผิดตรงไหน สีน้ำเงินเหลืองค่ะ เห็นไหมคะข้างเหลือง นี่ ตัวท้องเขาสีน้ำเงินนะคะ แล้วตัวหงายเงิบก็สีน้ำเงิน ตัวเบาะก็สีดำมีสีสีควันบุหรี่สีโทนอะไรนะเขาเรียก สี อ่ะสีคลาสสิกแล้วกันแหละ เนี่ย แต่มันไม่ใช่ขาวไม่ใช่อะไรนะ เห็นไหมมาตัดเพื่อความเก๋เห็นไหมคะ และตัวเบาะเขานี่นะเป็นเป็นหยาบๆนะ จะไม่ลื่นไงเวลานั่ง เห็นไหมหยาบๆนี่ สักๆหยาบๆจะไม่ลื่นไถล ไหนๆก็ดูแล้วล่ะ ตัวนั้นตัวสคอปปี้ สคอปปี้ เอ้าสคอป สคอปปี้เหรอ เป็นตัวหนังสือสีเหลืองนะสคอปป้า เอานะเอานะป้าก็เล่นของป้าไปเรื่อยเปื่อย อย่าไปซีเรียสมันปี้ปี้ก็สคอปปี้ก็สคอปปี้แหละนะแล้วก็โช้คนี่ซ้ายขวาล้อก็เป็นล้อเอ่อ ล้อแม็กล้อแม็กล้อแม็กนะคะ แล้วมีนี่ตรงตรงล้อนี่ จะมีสี มีสีสันสีเหลืองสีชมพู นี่โช้คก็ซ้ายขวาอยู่นี่ อันนี้ก็ เออโช้คอันเดียวนี่ อุยตายขอโทษ คันนี้โช้คมีอันเดียวนะคะ ด้านซ้าย อันนี้ก็คือกรอง กรองอากาศกรองกรองอากาศ อันนี้ก็คือสายพานสายพานค่ะ ครอบ อันนี้ขาตั้งคู่ อันนี้ขาตั้งเดียว อันนี้ที่พักเท้า พักเท้าคนซ้อนนะคะ นี่ป้าชอบจังเลยสีเหลือง Club Twelve ไงมันมันหัวเราะอะไรป้ากันเนาะ มันก็คลับหรือเคลบคลับไง Club Twelve ไง สกูปป้า เออสกูปป้าสกูปปี้ <laughs> โอ้โหอุยตายแล้วเพิ่งรู้ข้อผิดพลาดของตัวเอง นี่ที่พักเท้าของคนขับก็เป็นนี่ สีดำแต่ตัวนี่ลำตัวลำขึ้นมานี่จะนี่เป็นสีน้ำเงินนะ นี่แล้วมีตรงนี้ มีที่แขวนไอไอแขวนไหไอถุงปลาร้าถุง ปลาจ่อมกุ้งจ่อมอะไรด้วยนะ ปลาแดดดงแดดเดียวแขวนตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็เปิดออกมาเก็บกุญแจ เอ๊ะเดี๋ยวป้าดูก่อนมันมีปุ่มสตาร์ทอะไรด้วยนะอ๋อมี U ยู เอส บี นี่ไง นะคะ นี่นี่เอากุญอ๋อนี่เก็บกุญแจเก็บโทรศัพท์ เก็บโทรอะไรได้แล้วก็ การ์ด ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ นะคะ อ้าวป้าปิดให้เขาก่อน โอเคปิดแล้ว แล้วมาตรงไหนดีด้านหน้าเนาะเทไฟ ไฟนี่นี่ตรงนี้ตรงหน้าผาก โลโก้เขาเป็น นี่เป็น Honda ตัวหนังสือสีขาว ส่วนนี่ตรงนี้เขาก็จะเป็นนี่นี่นี่หน้าผากหน้าผากหน้าผากโหนกเถิกๆนี่นะคะนี่ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเขาไฟหน้าเขาเก๋มากเลยสวยอ่ะ เห็นไหม นี่ ครับครับ C L U B ครับทเวล ครับแคปอะไรก็ว่ากันไปเนาะ นี่เห็นไหมคะ นี่ไฟเขาไฟหน้าเขาโอป้าดูก่อนนี่ไงตรงนี้รอบวงตรงนี้เหมือนจะเป็นเหมือนไฟหรี่นะ น่าจะใช่นะ เอาละ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วด้านแก้มด้านซ้ายนี่ไอ้แก้มด้านขวาก็เป็นสีเหลืองนะคะ บังโคลนหน้าโอเคค่ะบังโคลนหน้าก็สีน้ำเงินเข้มข้นเลย ล้อก็นี่เห็นไหมล่ะ ล้อล้อแม็ก ล้อแม็ก <laughs> ล้อแม็ก แล้วมาตรงนี้เลยดูตรงนี้เลยเนาะ จากหน้าผากโหนกโหนกนูนเนินขึ้นมา ดูนี่ สีเหลืองนะคะหน้าจอหน้าปัดนี่จะเป็นสีเหลือง สวยนะติดกับสีน้ำเงินแล้วตัวนี่ตัวเข็มไม้เข็มอะไรนี่ ตัวตัวชี้เข็มไม้จะเป็นสีส้ม นะคะแล้วก็จะมีตัวนี่หนังสือตัวตรงนี้เขาจะเล่นสีขาวเพื่อ ให้ชัดแจ้งให้ชัดเจนไงนะคะ แล้วนี่อันนี้ คันเร่งคันเร่งอยู่นี่เบรกนะคะ แล้วนี่ปุ่มสตาร์ท ปุ่มสตาร์ทอยู่นี่ ประหยัดน้ำมัน ปุ่ม ปุ่มน้ำมันหล่อลื่น น้ำมันเบรก มาจากไหนอะน้ำมันหล่อลื่นอะน้ำมันเบรกจ้า อันนี้ก็นี่ กระจกซ้ายขวา อันนี้เปิดเบาะนี่เปิดปุ่มนี่กดเปิดเบาะนะคะเออป้าเปิดเบาะให้ดูเลยอะ นี่ไง โอเค เออดดูเบาะเลยเดี๋ยวได้ดูนั่นต่ออันนี้เติมน้ำมัน เครื่องมือคู่มือค่ะ คู่มือ คู่มือแล้วเครื่องมือล่ะเครื่องมือ อาจจะอยู่ตรงนี้เขาอาจจะเอาออกอันนี้ก็คือกระจกซ้ายขวานะคะ พวกอาหารการกินก็ไม่รู้จะใส่อะไรเพราะป้าไม่ค่อยได้ออกตลาดมันก็รู้ๆอยู่นะ โควิด สิบเก้า ป้าจะใส่นมผงละ เพราะตอนนี้ป้าหลานป้าได้สี่เดือนกว่าห้าเดือนแล้วนะใส่นมผงไปให้หลาน เนาะแล้วก็ใส่ขวด เวลาป้าไปไปหาเขาป้าก็จะซื้อขวดน้ำขวดนมขวดอะไรเนี่ยนมเนี่ยนมผงนมผงเนี่ยเอาละไปให้หลานเขา จะเต็มห้าขวบแล้วเนี่ย ก็ไม่แก่ได้ไงมีหลานแล้วอ่ะโอเคนะคะ ป้าปิดก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาชมตรงนี้ต่อเลยอ่ะ มาดูท่อไอเสีย สวยงามมาก ท่อไอเสียนี่ ตัวท่อเนี่ยตัว ลำไส้ใหญ่เขาเนี่ยเป็นสีดำนะคะแต่เขาจะเอาสีเหลืองเป็นฝาครอบให้สวย เห็นไหม น่ากินไหมสีเหมือนลูกกวาดเลยนะสีเหมือนลูกกวาดน่ากินเลยน่ากินมาก นี่ สกูป สกูปป้าสกูปป้าสกูปปี้สกูปป้าสกูป นี่นี่ไฟท้ายไฟเลี้ยวซ้ายขวานะคะไฟท้ายเขาสีแดงแป๊ดนี่ทับทิมอยู่นี่ ไฟทับทิมอยู่นี่ ไอ้นี่มันเหมือนพันอะไรเนาะป้าเห็นนึกไม่ออก อ๋อเหมือน เหมือนเออ เหมือนนี่หน้าตาเขาเหมือนลิงที่อยู่ กลุ่มลุมลุ่มแม่น้ำอเมซอนอะ แล้วพันนี้นะจะหัวไม่มีขนเลยนะร้านนี้ป้าดูดูในไอ้นั่น ดูในคลิปสัตว์อะไรแต่อะไรพวกนี้ไง นี่ แล้วตรงนี้ป้าดูให้ดูอย่างนอ ป้าแล้วก็เลื่อนถลายมาตรงนี้เรื่อยเปื่อย อันนี้ก็คือไฟนี่หลีสูงต่ำ แต่เป็นแปลนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็อยู่นี่นะคะ อืมอันนี้ก็ให้ดูหมดเรียบร้อยแล้วอันนี้ดูยัง ดูแล้วโอเคโอเคนะคะ สนใจตามป้ามาเลยค่ะ นะคะ ตามป้ามาเลยตรงนี้สยามไอบี แล้วสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวป้าพาไปดูอีกรุ่นอีกคันหนึ่งค่ะเป็นรุ่นใหม่เอี่ยมเหมือนกันมาสดๆร้อนๆเลยตามป้ามาค่ะ